มันล่ำอีมันน้ำมันเหลือว่ะอ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแฮมแล้วครับผมวันนี้ก็นี่นี่นี่วันนี้ได้ฟักทองมานะครับ วันนี้จะทำเป็นขังปองนะครับของกิจรัชชาเองนะครับขังปอง ฟักทองนะครับ มารู้เครื่องปรุงก่อนนะครับผมเอาละครับเครื่องปรุงก็เช่นเคยครับผมอันนี้ชูรสเกลือขมิ้นพริกแดงตามด้วยผักชีนะครับแล้วก็กระเทียมมะนาว นี่จะเป็นชุดน้ำจิ้มนะครับหอมแดง แล้วก็หอมหัวใหญ่ครับแล้วก็พริกน้ำปลานี่นี่เป็นแป้งทอดกรอบนะครับทั่วไปแหละตาม ซื้อตามร้านทั่วไปนี่นะครับขายของชำทั่วไป แล้วก็ ฟักทอง ตอนแรกเดี๋ยวมาเตรียม ทอดของเตรียมข้าวแป้งก่อนนะครับ อืม ฟักทองนี่มันจะนุ่มนะครับ หรือว่าทำเป็น มันน้ำก็ได้นะครับแล้วแต่มะเขือเทศนี่ก็ได้ มะเขือเทศหรือว่ามันล็อกก็ ทำได้หลายอย่างครับของฟองสุดนี่ ทำน้ำจิ้มครับผมอร่อยมากครับคุณผู้ชม โอ้ย หั่นฟักทองก่อนนะครับ เอาเม็ดในมันออกนะครับ ใน หั่นบางๆนะครับ เอาละประมาณนี้เลยครับหอมด้วยหอมหัวใหญ่นะครับ หั่นบางๆเลยครับ แล้วก็เตรียมข้าวแป้งแล้วนะครับ จะเป็นแป้งทอดกรอบนี่แหละครับ เอาประมาณนี้เลยครับ ใหญ่ลงไปแล้วนะครับ แดง แล้วก็ข้าวมิ้นนะครับ เอาละ นี่ใส่แล้วนะครับฟักทอง นี่ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นวางกระทะแล้วนะครับวางกระทะลงแล้ว ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะครับ เอาละครับน้ำมันร้อนแล้ว นี่ลงไปแล้วนะครับ จะตกแล้วครับ ครึมครึมมาแล้ว ครับย้ายเข้ามาข้างในแล้วข้างนอกฝนตกนะครับดูกันนะครับว่าสุกหรือยัง โอ้ นี่สุกแล้วครับผมมานี่แหละครับ กันนะครับว่าสุกหรือยัง ฝนก็ตก <laughs> โอ้สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว นี่หมดแล้วไปกันทำน้ำจิ้มแล้วนะครับ จิ้มกินกับอันนี้ กินกับขั่งปองฟักทองนะครับ พริกกระเทียมใส่ไปแล้วพริกนะครับ ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ เอาละประมาณนี้เลยครับ ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยชูรสนะครับ มะนาว มันก็ตกลงมาให้แล้วครับ ตกได้ตกดีตกทุกวัน อืมใส่เลย นี่ภาษารัฐฉานเรียกว่าน้ำพริกส้มกับขังปอง ก็ใส่น้ำนิดหน่อย น้ำจิ้มกินกับข่างปอง สูตรครัวรัชชานะครับใส่ลงไปเลยใส่ลงไป นี่ครับผมไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับ ครับต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับฝนตกครับแล้วคุณผู้ชมข้างนอกครับ นี่ ขังปอง กินนี่นะครับขังปองมาได้ก่อนนะครับ ก็กินกับน้ำจิ้ม เหมาะอีลำเนื้อคุณผู้ชม มันมีกลิ่นหอมของข้าวแป้งที่เราใส่ไปครับแล้วก็มาใส่ฟักทอง มันหวานเนี่ยครับฟักทองเนี่ยมันจะมีกลิ่นหวานโอ้อร่อยมากครับคุณผู้ชมมาครับมาครับกินด้วยกันครับผม นี่กินกับ อืมอร่อยมากฮะ อืมอะไร นี่ครับผม อร่อยมากฮะ ถึงนี่เรื่องนี้รู้นะครับ อืม นี่ ผมจิ้ม อืม อร่อยมากครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โค้ชชานด้วยนะครับสวัสดีครับ